สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับ Day by Day Podcast วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้อยากชวนคุยในเรื่องที่อาจจะดูจริงจังกันนิดนึง แต่ว่าสำคัญมากๆเลย ทุกคนเคยอยู่ในสถานการณ์ที่กลุ่มเพื่อนแตกกันไหมคะ หรือเห็นดราม่าในโรงเรียน ในชมรม หรือแม้แต่ในโลกออนไลน์ ความขัดแย้ง การแบ่งพรรคแบ่งพวก การพูดลับหลัง มันสร้างบรรยากาศแย่ๆเนาะ แล้วมันก็ทำร้ายความรู้สึกของคนเยอะเลย น่าเศร้าที่เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้แม้แต่ในครอบครัวคริสตจักรของเราเหมือนกันค่ะ แต่ในฐานะครอบครัวของพระเจ้า พระองค์ทรงเรียกให้เรารับมือกับความขัดแย้งและรักษาความสัมพันธ์ในแบบที่แตกต่างออกไปค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่า เราแต่ละคนจะมีส่วนร่วมในการปกป้องคริสตจักรของเราจากความแตกแยกและเสริมสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันถึงสำคัญมาก ไม่ใช่แค่เพื่อให้บรรยากาศมันดีนะคะ แต่เพราะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตจักรเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงพระลักษณะของพระเจ้า และเป็นสิ่งที่พระเยซูทรงอธิษฐานเผื่อพวกเราโดยเฉพาะเลย ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเจ็ด เมื่อคริสตจักรมีความรักความสามัคคี มันจะเป็นคำพยานที่ทรงพลังให้โลกรู้ว่าพระเจ้าเป็นใคร และความรักของพระองค์เป็นยังไง แต่ในทางกลับกัน ถ้าคริสตจักรเต็มไปด้วยความขัดแย้ง การแบ่งแยก มันก็จะทำให้พระเจ้าเสียพระทัย ทำร้ายสมาชิกในครอบครัว และบดบังความสว่างของพระองค์ไปอย่างน่าเสียดาย เหมือนครอบครัวที่ทะเลาะกันตลอดเวลา คนภายนอกมองเข้ามาก็คงไม่อยากเข้าใกล้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า เราถูกเรียกให้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ เราจึงมีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันในการปกป้องความสัมพันธ์และสันติสุขในครอบครัวนี้ด้วย เราต้องเป็นเหมือนผู้สร้างสันติไม่ใช่ผู้สร้างปัญหานะคะ แล้วเราจะทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติสุขนี้ได้ยังไงบ้าง ข้อแรกที่สำคัญมากๆเลย โดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นอย่างเราๆค่ะ คือต้องระวังคำพูดของเราให้ดี โดยเฉพาะการนินทาและการบ่นว่า โอ้โห สองอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวทำลายความสัมพันธ์ชั้นยอดเลยนะคะ การนินทาหรือการพูดถึงคนอื่น ลับหลังในแง่ลบเนี่ย มันแพร่กระจายเร็วมากเหมือนกับไฟลามทุ่งเลยค่ะ และมันก็ทำร้ายทั้งคนที่ถูกพูดถึง และทำลายความไว้วางใจในกลุ่มอีกด้วยค่ะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบแปด เตือนเราไว้เลยว่า และคนซุบซิบก็ทำให้เพื่อนสนิทแตกแยกกัน ส่วนการขี้บ่น จับผิด มองแต่แง่ลบตลอดเวลา มันก็เหมือนยาพิษที่ค่อยๆทำลายบรรยากาศดีๆในกลุ่มไปเรื่อยๆ แทนที่จะนินทาหรือบ่น ลองเปลี่ยนเป็นการอธิษฐานเผื่อหรือหาทางช่วยเหลืออย่างสร้างสรรค์ดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีปัญหากับใครจริงๆ หรือไม่เห็นด้วยกับอะไรบางอย่าง แทนที่จะเอาไปพูดลับหลังหรือบ่นให้คนอื่นฟัง สิ่งที่เราควรทำคือการเข้าไปพูดคุยโดยตรงอย่างสุภาพและด้วยความรัก พระเยซูทรงสอนหลักการนี้ไว้ในมัทธิวบทที่ สิบแปด คือให้เราเริ่มต้นด้วยการไปคุยกับคนนั้นเป็นการส่วนตัวก่อน รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันทำยาก มันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด หรือรู้สึกกลัว แต่เชื่อเถอะว่ามันดีกว่าการปล่อยให้ความขุ่นเคืองมันสะสมไปเรื่อยๆ หรือเอาแต่ขยายผลไปข้างหลังเยอะเลยค่ะ เป้าหมายของการพูดคุยไม่ใช่เพื่อเอาชนะ หรือทำให้ใครเสียหน้า แต่เพื่อความเข้าใจและการคืนดีกันนั่นเองค่ะ อีกอย่างที่จะช่วยปกป้องความเป็นหนึ่งเดียวกันได้มากคือ การโฟกัสในเรื่องใหญ่ที่ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน และยอมยอมกันได้ในเรื่องเล็กที่แตกต่าง ในคริสตจักรเรามาจากพื้นฐานที่หลากหลาย มีความคิด ความชอบ สไตล์ที่ต่างกันได้อยู่แล้ว อาจจะไม่เห็นด้วยในเรื่องแนวเพลงที่ใช้ เรื่องรูปแบบและกิจกรรม หรือเรื่องเล็กๆน้อยๆอื่นๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่รวมเราไว้ด้วยกันคืออะไรคะ ก็คือความเชื่อที่เรามีร่วมกันในพระเยซูคริสต์ คือความรักที่เรามีต่อพระเจ้าและต่อพี่น้องในครอบครัวนี้ต่างหากล่ะ ให้เรายึดสิ่งนี้ไว้เป็นหลัก แล้วเรียนรู้ที่จะอดทน ปล่อยวางในเรื่องรองๆที่ไม่สำคัญเท่า เพื่อรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไว้ดีกว่าค่ะ เหมือนที่พระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่สามบอกให้เราจงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่มาจากพระวิญญาณนั้น โดยมีสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย มันต้องใช้ความพยายามนะคะ และสุดท้ายการปกป้องคริสตจักรยังรวมถึงการให้เกียรติและสนับสนุนผู้นำของเราอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลหรือผู้นำกลุ่มต่างๆ การที่เราเคารพ เชื่อฟังและอธิษฐานเผื่อพวกท่าน จะช่วยให้คริสตจักรดำเนินไปอย่างมีระเบียบ และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้น ถึงแม้บางครั้งเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจบางอย่าง ก็ควรใช้วิธีการพูดคุยหรือเสนอแนะอย่างเหมาะสม ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างเสียหายต่อหน้าคนอื่นนะคะ สรุปนะคะ การปกป้องความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรเนี่ย เป็นหน้าที่ของเราทุกคนเลยค่ะ มันเริ่มจากการควบคุมคำพูดของเราโดยการไม่นินทาไม่บ่นว่า การจัดการกับความขัดแย้งอย่างถูกต้อง โดยการพูดคุยโดยตรงด้วยความรัก การโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่รวมเราไว้ด้วยกัน คือความเชื่อในพระเยซู และสุดท้ายคือการให้เกียรติและสนับสนุนผู้นำของเรานั่นเองค่ะ รู้ว่าการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันอาจจะสวนกระแสโลกมากๆเลย โลกของเราเนี่ยชอบดราม่า ชอบการแบ่งฝ่าย แต่ในฐานะลูกของพระเจ้า พระองค์เรียกเราให้แตกต่าง ให้เราเป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นเกลือ เป็นผู้สร้างสันติสุขในครอบครัวของพระองค์ การที่เราตั้งใจทำหน้าที่นี้เนี่ย ไม่เพียงแต่จะช่วยปกป้องคริสตจักรที่เรารัก แต่ยังเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราอีกด้วย และการสะท้อนความรักของพระองค์ออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ขอให้เราทุกคนตั้งใจที่จะเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่ผู้ทำลายบ้านของพระเจ้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามพอดแคสต์ของเรานะคะ ขอให้เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสันติสุขในคริสตจักรของเรานะคะ สวัสดีค่ะ